การครั้งหนึ่งนานมาแล้วดินแดนแถบลุ่มน้ำโขงอุดมสมบูรณ์ มีข้าวปลาอาหารสมบูรณ์พูนสุขผู้คนอยู่ดีกินดีแต่อยู่มาวันหนึ่งเจ้าแผ่นดินผู้ครองนครกลับลุ่มหลงในอำนาจ และความมั่งคั่งทอดทิ้งศรัทธาในพระพุทธศาสนา และความเมตตาต่อราษฎร กษัตริย์องค์นั้นสร้างวังทองใหญ่โตใช้แรงงานราษฎรอย่างทารุณ ราษฎร อยากหิวโหยบนบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ช่วยเหลือจนกระทั่งมีฤาษีตนหนึ่งบำเพ็ญเพียรอยู่ในถ้ำได้ยินเสียงทุกโศกของชาวเมือง ฤาษีจึงปรากฏกายต่อหน้ากษัตริย์และกล่าวเตือนว่า ผู้ครองแผ่นดินต้องเมตตาต่อราษฎร หากเจ้ามัวเมาในอำนาจวันหนึ่งบ้านเมือง จะสิ้นบารมีและถูกคำสาปแห่งแผ่นดินตามสนอง แต่กษัตริย์หัวเราะเยาะไม่ยอมฟังคำเตือนฤาษีจึงสาปว่า จากนี้ไปดินแดนแห่งนี้จะไม่อาจก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจได้อีกแม้น จะมั่งคั่งบ้าง แต่จะมีเคราะห์กรรมรุมเร้าวงเวียนอยู่กับการแตกแยกและการพึ่งพาคนนอก หลังจากนั้นไม่นานเกิดภัยแล้งและสงครามเมืองใหญ่ ล่มสลายลงทีละแห่งราษฎรถูกกวาดต้อนบ้านเมืองอ่อนแอ ต้องอยู่ภายใต้อำนาจของบ้านเมืองอื่นหลายครั้งหลายคราว